ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเข้ามาพบกับผู้ใหญ่สุนผู้ช่วยผู้ใหญ่สุนทร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสุนทรหมู่อะไรครับ
หมู่เก้า
หมู่เก้าอะไรอ่ะ
ตำบลหนองตะไก้อำเภอสูงเนิน
ตำบลหนองตะไก้สูงเนินแล้วทำไมผู้ผู้ช่วย ไม่อยู่เฉยๆไปทำงานยังพอผู้ช่วยอย่างเดียวมาขายแตงโมทำไม
แต่ผู้ช่วยเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งนะแต่ว่าการทำมาหากินก็ต้อง เงินก็ไม่มี
อ๋อหมายว่าต้องสรรหา
ปัญหา
ช่วยกันหา
ปัญหาช่วยกันเสริมเสริมไม่ได้
อ่า รอกินเงินเดือนราชการอย่างเดียว
ไม่ไหว
ไม่ไหว ขายแตงโมมากี่ปีแล้วครับ
ผมก็สามสี่ปีครับผม
ฮะ
สี่ปีแล้ว
สามสี่ปีแล้วเป็นยังไงมั่งร่ำรวยขึ้นไหม
ก็พออยู่ได้
พออยู่ได้
ก็พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้
พอเลี้ยงปากตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ล้าน
ก็ประมาณสี่ห้าล้านด้วยกัน
รวมกลุ่มกันไหม
ก็
คุยกันไหม
ก็จะเป็นกลุ่มเกษตรของแตงโมนะครับ
กลุ่มเกษตรแตงโม
ก็จะมีนะ กลุ่มเกษตรปลูกแตงโม
กลุ่มเกษตรปลูกแตงโมในส่วนของ
อบตหนองตะไก้
อบกอ๋อหมายความว่า เหมือนหมายความว่าทางในส่วนตรงนี้เป็นของเป็นของอบตป่ะ ทางอบตเขาหนุนเรา เขาช่วยส่งเสริมเรา เอ่อช่วยส่งเสริมเราก็ยังดีที่ช่วยส่งเสริมดังนั้นทำไมร้านค้าถึงได้มีแค่สี่ร้าน ไม่ไม่ได้เพิ่ม
แต่บางคนก็ไม่รู้จะทำยังไง
อ่า
เราก็ไม่อยากมาขาย
มันต้องใช้ทุน
มันทุนเยอะ
ใช้ทุนเยอะ
ปลูกเองเอามาขายเองไม่ใช่เยอะ
เวลารับเข้ามาต้องซื้อแล้ว
เข้ามา
ต้องเงินสดแล้ว
ผมก็ทำเองด้วยแล้วก็
ทำเองหมายความว่าปลูกเองด้วย
ปลูกด้วยแล้วก็
ตอนนี้มีสวนไหนที่ผมว่าจะเข้าไปถ่ายทำได้ไหมที่ว่าเป็นสวนใหญ่ๆหน่อยที่แบบว่าเห็นแล้วเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ตอนนี้ยังไม่มีอ่ะมีแต่มีแต่กำลังปลูกขึ้นกำลังขึ้น
กำลังขึ้นก็อีกหลายเดือนน่ะ
อ่าเดือนก็ประมาณหลังปีใหม่
หลังปีใหม่
ประมาณกุมภา
แวะมาถ่ายได้
ใช่
อ่าอันนี้เป็นสวนของใคร
แล้วก็บ้านเดียวกัน
ของบ้านเดียวกันอ่าโอเค นั่นเจ้าของเข้าไปไหนอ่ะ
แต่ของเขาก็ไปทำแตงโมนี่นะครับ
อ่าไปปลูกแตงโมอืม
ครับไปตัดแตงโม
เอ่อการลงแตงโมของพี่แต่ละครั้งเนี่ยลงทีกี่กี่ตันเป็นตันไหม
ก็ลงก็ประมาณห้าไร่ถึงยี่สิบไร่
เอาไม่ไม่ไม่ลงต้องถึงตันไหม
ก็ตัน
ฮะ
ตันห้าตันเลย
ลงทีสี่ห้าตันเลย ต้องมีคนมานอนเฝ้าเลย อ่า
ก็ก็ตัน
ครับอืม
ก็ให้เขามาลง
ครับผู้ช่วยผู้ผู้ผู้ช่วยสุนทรผู้ช่วยสุนทรนะครับเอ่ออยู่ที่หนองตะไก้นี่เองนะฮะเอ่อเบอร์โทรของผู้ช่วยนะครับติดต่อได้หากใครแวะเข้ามาแล้วที่จะมาพร้อมที่จะมาซื้อหรือติดต่อนะครับเข้ามาติดต่อหรือจะซื้อไปขายจริงก็ได้ ศูนย์เก้าศูนย์ครับ แปดหนึ่งเก้า สองศูนย์เจ็ดหนึ่งเอ่อผู้ช่วยสุนทรบอกว่า
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับและราคาเป็นกันเองเข้ามากันได้เลยเอ่อโอเควันนี้นะฮะดูวางตาไปหน่อยเช้านี้มาวันนี้ขายได้เท่าไหร่แล้ว
เป็นกันเอง ขายก็ประมาณสามสี่พัน
สามสี่พันแล้วเช้านี้
ได้
ส่วนมากเขามาซื้อกันซื้อไปขายต่ออีกทีไง
ก็ถ้าถ้าเราขายอย่างนี้เราขายไปจริงถ้าถ้าจะมาซื้อตรงนี้ก็ก็จะเอาเป็นตันสองตันอย่างนี้ไป
อ๋อถ้าเขามาเหมาที่เขาเหมาเป็นตันไปเออเราก็ได้บ้างนิดๆหน่อยๆพออยู่ได้แล้วนะครับอืม ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับผ่านมาทางหนองตะไก้อำเภอสูงเนินเชิญแวะเลยครับอยู่เส้นถนนมิตรภาพครับ ร้านผู้ช่วยสุนทรครับขอบคุณมากครับ แตงโมยี่ห้ออะไรเนี่ยพันธุ์อะไร ฮะ ซอนญ่าอ่าซอนญ่า อย่างนี้ตอนนี้ขายลูกอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนี้ก็สี่ลูกร้อย
สี่ลูกร้อยอ๋ออันนี้
นี่ก็สามลูกร้อย
อันนี้เจ้าของร้านชื่ออะไรอ่ะ เอ่อของพี่ใช่เปล่า ชื่ออะไรนะ เจอแตงโมสุนทรครับอยู่ตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
บ้านน้องแวงอำเภอหนองตะไก้ครับ
อำเภอหนองตะไก้ อำเภอสูงเนินอ๋อ อย่างนี้ลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
ก็สามลูกร้อยสี่ลูกร้อย
อ๋อ
อันนี้ก็ห้าสิบบาท
อย่างนี้ลูกละห้าสิบบาทเลยครับท่านผู้ชมครับแดงเลยครับครับ
ถ้าอย่างนี้เป็นไส้ใหญ่ก็จะลูกประมาณเจ็ดสิบบาท
ลูกเจ็ดสิบบาทครับท่านผู้ชม
ก็ประมาณห้าโลก็ได้
อันนี้ห้าโลเจ็ดสิบบาท ครับหากใครขับรถผ่านมาแถวหนองตะไก้ อำเภอสูงเนินแวะเข้ามาได้เลยร้านพี่ ร้านพี่สุนทรเป็นผู้ช่วยอยู่ เดิมขายอยู่ที่
ขายก็อยู่นี่ประจำครับ
ขายอยู่ที่ประจำ ผมเพิ่งไป เมื่อสองอาทิตย์แล้วเพิ่งไปร้านหนองสวงเองรู้จักเอ่อป้านาคไหม
ได้รู้จัก
ป้านาคที่อยู่
ทางทางโค้งๆอ่ะ
ชัยภูมิ
แผงใหญ่เขาอ่ะ
อ่าแผงใหญ่ป้านาคป้านาคนะผมสนิทกับเขาผมเคยไปโปรโมทให้เขา นะโทรมาหาผมเรื่อยบอกเมื่อไหร่จะไปนะครับท่านผู้ชมครับร้านอยู่ตรงไหนเอาบอกเลยพี่
ร้านอยู่ถนนสายสองสี่ครับ
อ่า
สายสีคิ้วโชคชัยอ่ะ
อ่าพูดเลยเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์เก้าศูนย์
อ่า
แปดหนึ่งเก้า
อ่า
สองศูนย์เจ็ดหนึ่งครับผม
ครับหากใครมาตรงนี้แวะได้เลย ราคาพิเศษ ชิมได้อ่านี่ครับตอนนี้ช่วงนี้แตงโมน้อยไง
ครับเพิ่งลงขายดีมากเมื่อวานได้ขายหมดเลย
เมื่อวานส่วนมากคนเขากลับบ้าน
เมื่อวาน
แวะซื้อ เมื่อวานขายดีเมื่อวานขายได้เท่าไหร่กี่หมื่น
เมื่อวานได้เกือบหมื่น
ฮะ
ขายได้เกือบ
เจ็ดหมื่น
เกือบหมื่น
เกือบหมื่นมาคิดว่าเจ็ดหมื่นอย่างนี้ลูกเท่าไหร่
ถ้าถ้าใหญ่นี่ก็สามลูกร้อย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือแตงโมที่เราพาออกมา จากที่เราซื้อมาจากหนองตะไก้ นะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือแตงโมที่เราได้มาจากหนองตะไก้อำเภอสูงเนินครับ นะครับได้มาสามลูกครับเอ่อ คือเราจะมาทำรีวิวนะแตงโมครับท่านผู้ชม นี่ครับแดงเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาผ่าให้ท่านชมครับท่านผู้ชมครับ ขั้นตอนการผ่าก็จะแบ่งเป็น เอ่อ ครึ่งซีกจะแบ่งออกเป็นสามซีกเพื่อ จะเหมาะสมสำหรับเอ่อ นี่ครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมเราก็จะนำแตงโมนะครับที่ได้นะครับมาทำการ ผ่าครับท่านผู้ชม นี่ครับ เนื้อ แดงพอดีครับสวยครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะได้แตงโมในส่วน ของตรงนี้มาครับท่านผู้ชม เป็นแตงโมที่เราผ่าออกมาครับท่านผู้ชม ครับ รสชาติก็จะโอเคครับท่านผู้ชมเป็นแตงโม นะครับ ที่เราได้มาวันนี้นะครับหากใครสนใจแตงโมตรงนี้จะอยู่ที่บ้านหนองตะไก้ครับอยู่ที่สูงเนิน นะครับติดต่อไปที่ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสุนทร หนองบ้านหนองตะไก้ได้เลยครับท่านผู้ชมครับ